แปดสี่อยู่รถจักรทางเดินข้ามไปชานชาลาเลยครับ
สิบชิ้น มันดูมันสั่งจริง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ต้นทางสถานีรังสิตปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
กั้น กั้นเรียบร้อย สี่ สองแปดสี่ต้นเหนือบ้านโป่งปิดกั้นเรียบร้อยเบี่ยงซ้ายไปทางขึ้นครับ
เดือนนี้ รถคนพิการไม่มานะฮะ เห็นว่ากำลังปรับปรุงอยู่นะครับ จริงก็ปรับปรุงนานแล้วแหละครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
หายไปหลายคันเลย
ขบวนรถจะเข้าเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่หนึ่งเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่สามห้าสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีราชบุรีปลายทางสถานีชลบุรีครับ ท่านผู้โดยสารที่โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่นี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจะเข้าเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่หนึ่งเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถโดยสาร เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีราชบุรี ส่งปลายทางสถานีชลบุรีครับ ท่านผู้โดยสารที่โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่นี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งครับ
นี่สินค้าลงสิบชิ้นนะฮะ